สวัสดีครับ มาพบกับช่องแม่บานพ่อโหตามเคยนะครับ ก็เราก็ได้มาซื้อรถนะครับ เราก็ได้ไป 4 คันรวมทั้งหมดนะครับ มี 2041 นั่นนะครับ 2041 กับ 2040 นะครับ แล้วก็อีกคันหนึ่งนะครับที่ได้ เป็นคันนี้นะครับ 2047 นะครับ เป็น 40 แรงนะครับ 3 คันเลยนะครับ 2047 นะครับ สภาพสวยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปดู 50 แรงที่ผมได้นะครับ 50 แรง นี่นะครับ สวยเหมือนกันนะครับ 2104 นะครับ นี่นะครับ ก็จะไปดูอุปกรณ์กันนะครับว่าซื้ออุปกรณ์ชิ้นไหนไปบ้างนะครับ ไหนล่ะ นะครับ อุปกรณ์ เห็นอยู่ต้นเดียว ของ 40 เห็นอยู่นั่น งามบ่ล่ะ
งามแล้วเนาะ ว่าบ่เบี้ยวนะ
นี่โรตารี่ สวยอยู่ แล้วเครื่องพ่นยาเราล่ะ
เครื่องพ่นยาหาย
ใครขโมยเครื่องพ่นยาเรา ฟาร์ม โอ้ ฟันเหลือเยอะอยู่ อันนี้รถมาใหม่บ่ จอดทิ้งไว้ ซื้อเครื่องพ่นยาไว้นะครับ ตอนนี้กำลังเดินหา คล้ายๆกับว่าเครื่องพ่นยาเราจะหาย นี่โรตารี่อีกยวงหนึ่ง นี่แหละ 201 2041 แล้วอีกหนึ่งตัวล่ะ อ๋อมันมีสามเนาะลอตเตอรี่ครบแล้วผ่านล่ะ ผ่านดูดิ
เดี๋ยว หาผ่านคันนั้นก่อน 2047
นี่2047
โอ้ยผ่านก็
โอ้ผ่าน นี่นะครับ
รถเสียเกียรติ <laughs> รถเสียเกียรติ
ทีนี้เราไปจะพากันเดินหา เครื่องพ่นนะครับ อยู่ฝั่งนู้นหรือเปล่าเสียนู่นน่ะอุปกรณ์ฝั่งนู้นกองกันเต็มเลย
ไหน
นู่นน่ะ พวกเอ็มพวกอะไรก็สวยๆนะครับ เราไม่ได้เอาแพงเกินไป ตกคันเฉียดล้านนะครับพวกนี้
ล้าน <coughs> แต่ยุ่นแบบว่าท่านน้ำมันเกียร์หัวด้วย
โอ้รถคันนี้ใหม่ๆอยู่เลยครับ โอ้ใหม่จริง MU 55
ไม่ได้หมดหมดยาว
โอ้รถเยอะนะครับ
อะไรของ
นี่ไงรถตักเกษตรรุ่งเรืองทำไมขี้เหร่แท้นี่ รถตักปูนอีก
โอ้ใหม่เลย
นี่นะครับเจอแล้วครับสุดหล่อลูกรักเลยครับตัวนี้ จะเอาไปพ่นยา <laughs> แล้วทำไมมัดเชือกทำอะไรเสียคิดดูสินะ
มันให้มันอยู่ แล้วมันร่วง
ไม่ใช่
มัดสายมัน
ใช่มันรั่วบ่นี่มันเอาอันนี้มาพันไว้เนี่ย ฮะ
ใช่
ใช่รั่วหรือเปล่า เดี๋ยว
ใช่ตัวนี้ไม่ใช่แป๊บ สายไม่รั่ว
อ๋อ ไม่น่าจะรั่วนะครับไม่มันไม่ใช่แป๊บ นี่เป็นแป๊บนี่
มียาด้วยไหม โอ้ใหม่เลยตัวนี้
เอาตัวนี้แหละไปด้วยวันนี้ ใช่มันปิดก๊อกได้ใช่ป่ะเปิดข้างเดียวได้ไหม
อืม อืม
เปิดได้อยู่ป่ะ
มียาอยู่ด้วย โอ้เปิดครั้งเดียวเลย
แทบไม่ได้ใช้งานนะครับ เหมือนใหม่เลยนะครับ สีเมทัลโล แล้วนี่มันไปชนอะไรมาเนี่ยงออะไรนี่
สกี โอ้สีโคตรแข็งเลย
เอ้ยอย่าไปดึง ปิดหัวไว้ได้
ใหม่เลย
ไม่ต้องพ่น
คูบูต้า อืม ก็คือจุดเนี้ย
นี่พ่นแต่กลางร่องก็ได้นี่นี่สามหัวนี่
อืม
พ่นยูคาปู
อืม
นี่ก็อะไรอย่างงี้แบบปิดตาย ปิดหัวได้ แล้วทำไมตรงนี้มันไม่ทำให้มาปิดไว้นี่ เนาะ
อืม 1 0นะ เห็นละครบหมด
ไป
ที่เหลือเป็นรถเกียร์คนเดียว
ก็เดี๋ยวจะพาเดินไปดูฝั่งนู้นนะครับ ตอนนี้มี36 SP อีกหนึ่งคันวะ นี่ฮะ36 SP เพิ่งเข้ามาใหม่มากนี่รถใหม่ โอ้มีสองคัน36มีสองคัน แล้วรถเกี่ยวนะครับ เยอะจริงๆ ตู้เอ นี่นะครับ เยอะจริงๆนะครับ ก็ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ